มา หรือว่าอายมีสาวไม่ควงแขนไปพบแฟนคนสวยอยู่ริมสวนพุ่น หัวใจบุญละบุญปานหมักฟางยางลอกหากะแล้วกะแล้วจนลาเมื่อยแห้ง หรืออายแกล้งนัดส่ง
สวัสดีครับทุกคนนะวันนี้กับพี่เขื่อนTG นะฮะวันนี้ก็เปิดหน้าเนาะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการขับรถบัสนะฮะขับรถบัสยังไง ไม่ให้ส่ายไปส่ายมานะฮะคือการขับรถบัสให้ตรงอ่ะนะ วันนี้ก็เขื่อนจะมาสอนทริคนะฮะเดี๋ยวก็ตัดเข้าเกมนะตัดภาพเข้าเกมเลย มาทุกคนตอนนี้ก็อยู่ในเกมแล้วนะฮะ วันนี้ก็มา เล่นด่านอะไรดีวันนี้ก็ อันตายาคอนยาดีกว่านะ เดี๋ยวผมจะสอนนะว่าขับยังไงไม่ให้ สายไปสายมาเนาะ นะ ใครที่รู้หน้าผมก็คุณดู Facebook นะโอเค เดี๋ยวเวลาแป๊บหนึ่ง โอเคเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวตอนนี้ก็เดี๋ยวไปรับผู้โดยสารก่อนเนาะ นะ โอเคครับนี่ก็จอดแล้ว นี่ skin ไม้ skin เขียวเลมอน นะ skin เดี๋ยว skin ทำง่ายเดี๋ยวทำคลิปสอนทำ skin นะ เดี๋ยวลงแอปมาก่อนยังไม่ลงแอปทีนะ โอเคมาขับโทรศัพท์ได้มีพอมีเครื่องใหม่ปุ๊บมันก็ดีเลย
Dear passengers.
เดี๋ยวอย่าเบียดนะอย่าเบียดนะเฮ้ยตีวง วงแคบไปหน่อย ไต่ขอบไปแล้ววงเนี้ยตรงนี้มันแคบจริง ชนกันแล้วเป็นไง นะ ถ้าเปิดหน้านี่ก็ดีอยู่แล้ว เสียงมันจะรบกวนนิดนึงนะเดี๋ยวเบาให้ เดี๋ยวเบาให้ มาวิธีการนี้คือง่ายๆนะ นี่ประตู เดี๋ยว เฮ้ยโอ้โดน มันไม่โดนนะ วิธีแรกนะครับคือต้องกดอย่างนี้นะใครอยากขับง่ายก็อย่างนี้ครับ มือเราอ่ะมันต้องมีสมาธิมือเดียวเว้ยใช่ไหมทำที่คิดตัวอย่างไปนะ สมาธิเราจะไม่มีตอนขับรถอ่ะเพราะว่าเราต้องกดคันลงคันเร่งอะไรเงี้ยกดคันเร่งปุ๊บแล้วมือซ้ายมือขวาไล่สมาธิดูมือซ้ายมือขวานะ เราต้องกดเปิดออโต้เพื่อให้มันขับไปเองนะขับเร็วๆยิ่งดีนะ120โอเค แล้วก็ ตำรวจมาทางซ้าย นะก็ขับต่อไปนะครับผม นี่เห็นไหมเงี้ยเราก็สามารถคุมซ้ายขวาได้ เวลากดปุ่มเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตอนขับตรงๆเราต้องขับไปปล่อยมันตรงมันจะตรงเองอัตโนมัตินะถ้าออโต้ ก็เหมือนขับเทสลา เทสลาก็ตรงนะ ตรงมันก็ตรงอยู่นะเทสลาเป็นแล้วนะ โอเค มองเขินกล้องจัง นะผมก็พูดบ่อยหน้ากล้องพูดบ่อยมากเลยเมื่อก่อนนะ โอเคนี่ครับ เดี๋ยวนี่เนี่ยนะจะมี สมาธิกดเบรกไงไม่ต้องกดคันเร่งตลอดนะไม่งั้นชนก็ได้
Turn right.
ตามไป เฮ้ยไต่ขอบไต่ขอบอย่าไต่ ไม่ไต่นะฮะวันนี้ก็ไปจะสั่งสั้นนะอีตันบู5 นาทีแล้วคลิปก็10 นาทีแน่เลยวันนี้ นะ อีตันบูกันเถอะ เฮ้ย โอเคก็ไปต่อนะฮะ นี่ครับนี่ถ้ากดถ้าคนอื่นจะเป็นอย่างเงี้ยแบบจะไม่เปิดอ่ะผมลองมันคนนะ ปิดออโต้อย่างเงี้ยเรากดเร่งเงี้ยเราปิดเงี้ย มันไร้สมาธินะบางคนแบบกดเนี้ยนาน ถ้าใครขับรถจริงๆจะรู้นะกดนี้นานจะหักทันทีนะเงี้ยแบบลงข้างทางเงี้ยนะไม่ได้ แบบกดเบากดวางกดวางกดวางอย่างนี้นะในจอไม่เห็นหรอก กดออโต้นะความเร็วจะเพิ่มไม่อยากกดอ่ะมันทำให้กดเบรกได้เลยไงลงมาปุ๊บชนไงถ้ากดค้างเงี้ยรถอยู่หน้าพอดีก็ชนนะแล้วอาจจะมีสมาธิกดเบรกนะอย่างนั้นก็เบรกมือได้ก็พอนะ เตรียมแมสกู รถถึงก็เปิดในช่วงนี้มาตรการโควิดนะต้องเปิดปิดแมส ไม่งั้นเลยโรคระบาดนครศรีติดอีกคนแล้วคิดดู เรียกคัตเตอร์ใหม่ แต่ต้องไปแบบต้อง พูดมองกล้องเกิน มองทางมันก็ดีนะอย่ามัวแต่มองกล้องนะ นี่ตอนนี้นี่ทำไม่ค่อยมองทางนะเพราะว่า ใช้ประสบการณ์แบบมองจอสองจอนิดนึงก็กดยาวนะเพราะถนนมันตรง เห็นไหมฉะนั้นคุณก็มีสมาธิไปทำอย่างอื่นได้นะเป็นไง ถึงแล้วเร็วมากเลย เมืองอะไรอิสตันบูล
Exit right.
อ๋อคอนย่าเอาอันตอย่าคอนย่าลืม โอ เค
Turn right.
ไม่มี Wi-Fi ไม่อยากเปิดนี่มาสอนขับรถไม่อยากมาเสียเน็ต นี่ขับแบบคนไทยครับนี่ ส่วนใครที่ถามว่าประเทศไทยเข้าตอนไหนนะบอกเลยทุกคนชนอีกแล้ว ประเทศไทยเข้าตอนไหนก็บอกเลยนะยังไม่เข้าทีนะครับ เพราะประเทศไทยขับเลนซ้ายนะมันเลยเข้ายากนะฮะ โอเค you know เสียงดังพอไหม อย่านะ เฮ้ยโอ้ยเชี่ย นี่ลอยของจริง เอาไหมล่ะชนรถบอดลอยนะ เดี๋ยวนะโอ้ เดี๋ยวอย่าเรื่องมากวันนี้ก็มาสมาธิเนาะ วันนี้พี่มาสอนไม่ได้มาเล่นนะ ผมรู้ไหมทำไมผมสอนเรื่องนี้ เดี๋ยวนะเมื่อหลายวันก่อนนะเนาะผมมัน เล่นเกมนี้ใช่ไหมเล่น Bus Simulator ใช่ไหมแล้วเว้นขับโคตรส่ายผมก็ต้องคิดว่าผมตอนขับแรกๆผมก็ขับส่ายนะ เดี๋ยวจะลองทำคลิปสอนดูไงมันก็ได้แบบถูกทางมั่งนะ อย่างน้อยก็ช่องเกมมันสามารถต่อยอดได้ครับเชิญร่วมงานศพซีซาร์พี่บูม ขึ้นหน้าจอกล้องเลยโอ้ พี่บูมลงคลิปนะไปดูได้นะครับ วันนี้มันพุธนี่หว่า งานศพซีซาร์อะไรไม่รู้เดี๋ยวค่อยไปดู นะเดี๋ยวจบนี่ผมจะไปดูคลิปบูมก่อนนะ มานี่คอนย่านะฮะระวังด้วยโค้งนี้เนี่ยหยุดออโต้ได้ก็ดีนะ นี่ต้องผ่อนมั่งนะอย่าไปอย่างเดียวผ่อน แล้วกดเบรกมั่ง แล้วก็ เลี้ยว
You have reached your destination.
ไกลไกลไกลเดี๋ยวชน barrier ชน barrier แล้ว คลิป10 นาทีต้องตัดออกมั่งแล้วดูสภาพ InShot นี่ผมใช้แอป InShot ตัดต่อนะ InShot มีฟังก์ชันใหม่คือฟังก์ชัน เพิ่มวิดีโอ2วิดีโอในอันเดียวนะ ผมไม่ต้องใช้แบบเป็นภาพแบบที่เป็น background นะ ก็มันวิดีโอได้เลยโอเคก็ถือว่าดีนะมีแบบ green screen ด้วย จริงมันลงได้แล้ว green screen เนี่ย I love you เนี่ยกดปุ่มเอาปุ่ม subscribe ขึ้นมาดิ เนี่ยประมาณเนี้ยนะ ตอนนั้น23 sub เกินเฮีย ผมไม่ได้พากนะคือพากสด ดังพัดลมนะคุณไม่เปิดแอร์กลางวันนี่พวกโง่ กลางวันมันเปลืองแอร์ยกเว้นมีตังก่อนเดี๋ยวกูจัดหนักเลยค่ะ นะฮะไป
แต่
เห็นไหมครับขับนี้ก็
Dear passengers, we arrived at our destination.
ปลอดภัยนะเมื่อกี้ก็ขับเล่นๆไปมั่งนะเอาว่า
Please check all your belongings and prepare your luggage tickets if you have any.
ไม่เล่น นานเนาะ โอเค ทุกคนนะแบบนี้ ก็ เจอกันคลิปหน้าครับลาไป
Thank you for traveling with us.
ก่อนฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ ตอนนี้ก็ร้อยแรงกับพี่น้องสวัสดีครับ
กะดอกกะดอกละนออายให้คิดหวนน้องมาชวนให้เลิกกินเหล้าปล่อยความเมาให้เป็นอดีตเรื่องชีวิตหากคิดจนลืมถ้าแฟนเดิมเขาเหมือนเกินยาน้องขออาสามาแทนที่ มาแทนที่